สองสามวันมานี้นะครับเว็บ Binance นะครับเขาก็ได้ปิด maintenance ตัวกระเป๋า Matic นะครับทำให้คนที่ขุดตรงที่รับเงินผ่าน Polygon Matic เนี่ยมีปัญหาว่าเออเราจะส่งเงินจากตัว MetaMask เนี่ยเข้ามาในตัว Binance เนี่ยไม่ได้นะครับ ก็จะมีปัญหาว่าเออจะถอนอะไรยังไงนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาชี้แนวทางอีกทางหนึ่งให้นะครับ ก็เอาไว้เป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปชมในคลิปได้เลย ก็สวัสดีนะครับเพื่อนคนผมพี่ใจพี่ channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับเอาเป็นว่าผมไปที่หน้าจอเลยนะ วันนี้จะไปอย่างรวดเร็วนะครับ คนที่ประสบปัญหานี้เนี่ยคิดว่าน่าจะขุด Ethereum เป็นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้เป็น pool ของ ethermine เนาะอ่ะเดี๋ยวอารมณ์อารัมภบทให้คนที่มาใหม่ๆนิดนึงนะครับ ตัวเว็บ ethermine นะครับเขาก็จะ จ่ายเงินนะครับ มีอยู่ สอง แบบนะ วิธีจ่ายของเขาอันแรกนะครับ คือ Ethereum Mainnet เนี่ย เอากระเป๋าของตัว Exchange หรือว่าตัว Hardware Wallet หรืออะไรก็ได้เนี่ย มาใส่ได้เลยนะ มันจะวิ่งอยู่ใน Ethereum Mainnet นะครับ แต่ว่ามันจะมีค่าแก๊สฟรีนะครับ ที่แบบว่าราคาค่อนข้างสูงในบางช่วงนะครับ แล้วก็การตัดจ่ายเนี่ย มันจะจ่ายที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ทีนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือ Layer ทู Polygon Matic นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีก chain หนึ่งนะครับที่วิ่งคู่ขนานกันอยู่นะครับ เขาก็บอกว่าจ่ายที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการโอนเนี่ยพูออกให้นะครับอ่าก็เลยเป็นที่มาว่าเออมีคนย้ายมาใช้ Polygon Matic เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ในคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมก็ได้ทำแนวทางไปแล้วนะในในคลิปก่อนแหละเออทีนี้มันมีเอาเป็นว่าคลิปนี้นะจะทำอัปเดตใหม่นะครับ เพราะว่าปัญหาเนี่ยอยู่ที่ว่าตัวกระเป๋า Matic ในฝั่งของ Binance เนี่ยเขายังไงเดียเขาปิด maintenance ไปหลายวันเนาะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเหรียญมันขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆหลายคนก็อยากจะเอ้ยผมอยากจะเอาเงินออกมาจาก ไอ้ตัว Matic เนี่ยไอ้ MetaMask เนี่ยมันเอาออกมาไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ ไปเลยแล้วกันนะอ่ะโอเค เริ่มแรกนะครับเพื่อนๆต้องมีกระเป๋าตัว MetaMask ก่อนนะครับ ซึ่งก็ วิธีการนะไปดูในคลิปเก่านะครับ ผมขออนุญาตข้ามไปเยอะๆเลยแล้วกันเนาะคือพูดให้ฟังเป็นว่ามันมี Ethereum Mainnet อยู่ก่อนนะครับ ทีนี้เพื่อนๆต้องไปทำการ add เป็นตัว Matic Network อันนี้นะครับอ พอเราได้ Matic Network มาแล้ว เราก็ทำการขุดนะครับ ให้เงินมันเข้าเนาะเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเราขุดได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า แล้วเนี่ยตัว ตัว ethermine เนาะเขาจะจ่ายมาให้เนี่ยได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า Ethereum อันนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะเรามีเหรียญอยู่ในนี้แล้ว ทีนี้ คลิปก่อนหน้าเนาะผมก็บอกว่าให้ทำการ swap นะครับ กลายเป็น Matic นะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะ swap นะ ก็คลิกเข้าไปเลยนะ คลิกเข้าไปในเหรียญ Ethereum นะครับ แล้วก็กด swap ตรงนี้นะครับ นี่นะปึ้งกด swap เสร็จนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกโทเค็นตรงนี้เป็น Matic นะครับเนี่ยนะอ่าเรามีอยู่เท่าไหร่เราก็ใส่ไป เลยนะครับ กด max ก็เลยก็ได้นะครับเนี่ยนะผมมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ ทีนี้ปัญหาอันที่หนึ่งนะครับที่เจอเป็นคำถามบ่อยๆนะครับ ก็คือมัน swap ไม่ผ่านนะครับ เป็นเพราะว่าอันนี้ของผมเนี่ย swap ผ่านแน่นอนนะ เพราะผมมี Matic ค้างอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วนะ คือเวลาที่เราจะ swap เหรียญสองเหรียญเนี่ย ใน วิธีการของมันเนี่ยต้องมีเหรียญทั้งสองฝั่งนะเออประมาณนี้แหละ เป็นเหมือนค่าธรรมเนียมทั้งสองด้านนะครับ ทีนี้เนี่ย ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ มันจะมีจริงๆในตัว ของ ethermine เองนะครับ เขาก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าวิธีการรับเหรียญฟรีๆเนี่ย ของตัว Matic นะครับ เขามีเมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นลิงก์อันหนึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาอัปเดตใหม่นะครับ กลายเป็นลิงก์อีกลิงก์หนึ่งแล้วนะครับ อัน นี้เนี่ยนะ อยู่ในวัด อันนี้นะครับเนี่ยนะข้อ ห้า อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้นะครับ เป็นเอ่อ Mac and Cheese นะครับ .finance อันนี้นะครับ เขาจะแจก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม Matic ฟรีทุกวันนะอ่าให้เราไปกดกันได้นะ เนี่ยก็คลิกลิงก์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ copy ลิงก์อันนี้นะครับ ทิ้งไว้ใต้คลิปให้เลยนะครับ พอเราคลิกลิงก์นี้เข้าไปเนาะอ่าอันนี้นะ มันก็จะเปิดเป็นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆเอาเลขกระเป๋า MetaMask ของเพื่อนๆนะครับ Copy มานะครับ แล้วก็วางตรงตรงนี้นะ กดวางปุ๊บเรียบร้อย แล้วก็ติ๊ก I'm human นะครับ นี่นะ ทีนี้ก็กดไอตัว ไอตัวรูปนะ อย่างอันนี้อะไรเนี่ย มอเตอร์ไซค์นะครับ ผมกดมอไซค์มอไซค์อ่ะ โอเค พอเรียบร้อยนะ ก็มากด send ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง Matic to my address นะครับ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้มันบอกว่าอะไรเนี่ย <laughs> โอเค โอเคเขาอันนี้นะเขาก็ตรวจสอบแล้วว่าพบว่าผมเนี่ยมี Matic อยู่ในกระเป๋าอยู่แล้ว ซึ่งเพียงพอนะสำหรับการที่จะทำ transaction เนาะอ่ะเขาก็จะเหมือนจะไม่ให้เนาะอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะ แนวทางรับ Matic ฟรีของผมคงจะมีพอนะเขาบอกว่างั้นก็เขาไม่ให้ผมแล้วเนาะอ่ะเอาเป็นว่าคนไหนที่ swap ไม่ผ่านเนาะก็อย่าลืมมาคลิกรับตัว Matic ฟรีๆกันนะครับ ในหน้าเว็บอันนี้นะครับ ทีนี้ถัดมานะครับอ่ะเราเรากลับมาที่ MetaMask อันนี้นะครับ คลิกตรง extension ตรงนี้นะอ่ะ MetaMask เรียกขึ้นมา ทีนี้กด eth นะครับ กด swap นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ผมกด max เลยนะครับ ก็ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ อันนี้นะ ทีนี้เลือกโทเค็นนะครับ ผมเลือกเป็น Matic นะครับ ก็กด Review Swap นะครับ อ่า ทีนี้ค่าแก๊สเนี่ย estimate network fee อันนี้นะครับ ก็คือค่าธรรมเนียมแล้วกันเนาะ มันก็ อืม วิ่งคล้ายๆ Ethereum แหละเนาะ ถ้าเกิดคนใช้เยอะมันก็จะแพงนะครับ อย่างบางทีเนี่ยผมกดไปเนี่ย บางครั้งก็เป็นสอง Matic บางทีก็เป็นหนึ่ง Matic เนาะ แล้วก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะ อืม มันเริ่มมีความ congest ของตัว network แล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็มันก็จะมีค่าธรรมเนียมของ MetaMask นะ เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ ที่มันเขียนไว้นะครับ โอเค เราก็ลองกดกันเลยนะ กด swap เลย ปึ้ง ถ้าเกิดเพื่อนๆเกิดปัญหาเหมือนของผมนะครับ ก็คือมันไม่มาสักทีเนาะ ให้ลองมาคลิกดูนะ มันจะขึ้นว่า pending นะครับ อืม เราก็อาจจะต้องลองกด speed up ดูนะครับ ทีนี้เนี่ยนะ ให้มาคลิกตรง Matic นะครับ แล้วกด speed up นะครับ ที่ swap นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเงินในกระเป๋าเราถ้ามีไม่พอเนี่ย ก็อาจจะต้องปรับลดค่าแก๊สลงนะ เอาให้มันเพียงพอนะครับ มันจะขึ้นว่า insufficient fund อันนี้นะก็คือเงินไม่พอเนาะ อ่ะ เราก็มาลดลงนะครับ กด save นะ อ่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็รอนะครับ พอเรากดเรียบร้อยนะครับ เนี่ย มันก็ทำการ swap เรียบร้อย eth to Matic นะครับ เราก็จะได้เป็นเหรียญ Matic มาอยู่ในกระเป๋า MetaMask เราแล้วเนาะ ทีนี้ให้เพื่อนๆทำอย่างนี้นะครับ พอเราได้ Matic มาแล้วเนี่ย เราต้องโอน Matic เข้าไปหา กระเป๋า Matic ใน Exchange ก็ได้นะครับ ที่มันเป็นรองรับ Matic Network นะครับ เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจว่าเราอยู่ Network ไหนก็ต้องโอนใน Network นั้นนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเหรียญเราจะหายนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับสำหรับมือใหม่เนาะอ่ะทีนี้นะครับ Exchange ที่ผมจะบอกอีกอันหนึ่งนะครับเอ่อก็คือตอนแรกเนี่ยเราใช้เป็น Binance เนาะ Binance เนี่ยตอนนี้มันปิดกระเป๋าใช่ไหมครับ เราก็มาเปิดของ CoinEX นะครับ coinex dot com นะครับ ผมจะทิ้ง referral link ไว้นะครับ เพื่อนๆสามารถกรอก referral link กันได้นะครับ ผมเข้าใจว่านะครับเพื่อนๆคนที่ขุดตรงอยู่แล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะมีกระเป๋า CoinEX อันนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่เอาไว้รับเหรียญ Ergo นะครับอ่าเอาเป็นว่าถ้าเรามีตัวกระเป๋าอยู่แล้วเนี่ย ก็ให้เข้ามาอย่างนี้นะ เข้ามาที่เอ่อ asset นะครับ กด deposit นะครับ ตรงนี้นะ มุมบนขวาเนี่ยกด deposit ในมือถือก็ทำคล้ายๆกันนะครับ แต่แนะนำว่าให้ทำในคอมนะครับ เพราะว่าจะ swap swap เนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับมาเลือกเหรียญนะครับ เหรียญตรงนี้เนี่ยให้ใส่เป็น Matic นะครับ เป็น Polygon อันนี้นะครับ มันก็จะขึ้นคำเตือนนะว่ามันมี Network อยู่ สอง อันนะ คือ Matic กับ อี อาร์ ซี ยี่สิบ ให้เราเลือกเป็น Matic นะ อ่ะ กด got it ไปนะครับ แล้วก็ ครั้งแรกสุดที่เข้ามานะ มันจะยังไม่มีตัวเลขกระเป๋าอันนี้เนาะ มันจะขึ้นมาคล้ายๆอย่างนี้นะ ให้เรากดติ๊กถูก I'm aware risk uh, I would like to proceed นะครับ เรากด confirm ตรงนี้นะ มันจะมีเลขขึ้นมาเนาะ เลือกเป็น Matic นะ คลิกตรงนี้นะ Matic อ่า เช็ค network กันนิดนึงนะครับ แล้วก็ Copy ตัวเลขกระเป๋าอันนี้มานะครับ กดตรงนี้นะ Copy เสร็จนะครับ ก็ อันนี้ก็คือได้เลขกระเป๋าของฝั่งทาง Exchange เนาะ เราจะโอน Matic เนี่ยมาเข้า Exchange นี้ก่อนนะครับ อ่า ก็กลับมาที่ MetaMask ของเรานะครับ แล้วเราก็ทำการคลิกเข้าไปใน Matic จริงๆกด send ตรงนี้ก็ได้เนาะ กด send เดี๋ยวนะ กด Matic ก่อนแล้วกันเนาะ กด Matic แล้วกด send อ่า เพื่อความชัวร์ ทีนี้ก็ใส่เลขกระเป๋าลงไป ปึ้ง อ่า มันก็บอกว่า เรามี Matic อยู่ สิบสามจุดหกสี่ นะครับ อ่า เราจะโอนไปเท่าไหร่ กด Max ไปก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมนะ <laughs> จริงๆ กด Max ก็ได้นะ แต่ว่าแนะนำว่าให้เหลือติดกระเป๋าไว้หน่อยนะ เผื่อจะ swap ในวันหน้านะ อ่ะ อย่างรอบนี้นะ ผมจะโอนไปแค่ สิบสาม ก็พอแล้ว อ่ะ ติดไว้ในกระเป๋า ศูนย์จุดห้า Matic นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กด next ไปนะครับ มันก็จะโชว์ว่าประมาณนี้เนาะ อ่ะ กด confirm ไปนะครับ ตอนนี้นะก็ทำการส่ง Matic ไปแล้วนะครับ ก็คือ ส่งมาในตัว CoinEx นะครับ อ่า อันนี้คือขึ้นว่าส่งเรียบร้อยนะครับ send ไป สิบสาม Matic นะครับ โอเค ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ เนี่ยนะ Matic มันก็จะเข้ามาใน CoinEx แล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ให้เรา เข้าไปที่ Exchange นะครับ แล้วก็ทำการเทรดนะครับ ก็ผมเอาแบบง่ายๆเนาะ ก็ Matic นะครับ พิมพ์ว่า Matic ตรงนี้นะ มันจะมีอยู่ สาม แบบนะครับ ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี btc นะครับ ให้ swap เป็นอย่างนี้นะครับ เป็น ยู เอส ดี ที ไปนะครับ ก็เนี่ยนะ เราได้เหรียญมาเท่าไหร่ เราก็กด swap อ่า ไม่ใช่ swap กด trade แล้วกันเนาะ เนี่ย กดเป็น market price ก็ได้นะครับ ว่าเอาราคาตอนนี้นะครับ แล้วก็ทำการ กดเป็นเนี่ย sell Matic นะครับ เลื่อนตรงนี้นะครับ scale ไปให้สุดเลยนะครับ เรามี สิบสาม เหรียญ เราขายหมดเลยนะ ขายปุ๊บ มันก็จะได้เป็น ยู เอส ดี ที มา แล้วเราค่อยโอน ยู เอส ดี ที อีกทีหนึ่งเนาะ ก็กด sell ไปเลยนะครับ กด confirm เลย โอเค อ่ะ เรียบร้อยเนี่ยนะ เราก็จะได้ ยู เอส ดี ที มาเป็น สิบหกจุดศูนย์เก้าห้า นะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ เรียบร้อยนะ อันนี้ได้ ยู เอส ดี ที มาแล้ว ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราไปโอนนะ อ่า สมมติว่าผมจะโอนมา Binance เนี่ย ก็ให้ทำตามคลิปที่เป็นรูปชาบูนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะกินชาบูเนาะ อ่ะ ก็คือกลับไปที่ตรง asset นะครับ แล้วก็คือเป็นการถอนเหรียญธรรมดานี่แหละนะครับ กด withdraw นะครับ ตรงนี้นะ asset withdraw นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ ตอนนี้เนี่ยเหรียญที่เราขุดมาเนี่ย เราแปลงเรียบร้อยนะ เป็น ยู เอส ดี ที เรียบร้อย อ่า ทีนี้นะ เนี่ยนะ มันจะมี Binance Smart Chain เนี่ยนะ ที อาร์ ซี อันนี้นะ อ่าหรือว่า ซี เอส ซี อันนี้ก็ต้องไปดูนะว่า Exchange ที่เราจะรับเนี่ยมัน support ตัวไหนบ้างนะครับ แต่แนะนำว่า อี อาร์ ซี ยี่สิบ เนี่ยอย่าไปโอนนะเนี่ยนะ เพราะว่าเราหนีเรามาทำวิธีนี้เนี่ยเพื่อจะหนีค่าธรรมเนียมแพงๆอันนี้เนาะทีนี้ <laughs> ตอนนี้เนี่ยค่าธรรมเนียมดูดิ ยี่สิบสอง ดอลลาร์เนาะแพงไปนะอ่าถ้าจะโอน หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ยก็ใช้ บี เอส ซี หรือไม่ก็ใช้ตัว ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่าแต่ ซี เอส ซี นี่ อืม เป็น chain ของ CoinEx เขาเองนะ ก็อาจจะยังไม่ support หรือเปล่า อันนี้นะ อาจจะต้องไปหาดูนะ อ่า อันนี้นะ เป็นแนวทางของ ยู เอส ดี ที ก่อนนะ ถ้าเราอยากจะโอนมานะครับ ก็คือค่าธรรมเนียม ถ้าเกิดโอนไป Binance เลยนะ ก็จะอยู่ที่ สามสิบสาม บาทนะครับ ตามค่าดอลลาร์นะครับ อ่า อันนี้นะ ก็กดถอนเอาเลขกระเป๋า address ของตัว ยู เอส ดี ที ใน Binance ครับ มาใส่ในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กด submit ไปเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดกรณีที่เราจะย้ายเข้ามาในตัว Bitkub นะครับ จริงๆ Binance ด้วยก็ได้นะครับ ให้เราไปเทรดเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ก็กดไปที่ Exchange อีกทีนะ อันนี้เมื่อกี้เป็น ยู เอส เนาะ ตอนนี้เราได้ตังค์เป็น ยู เอส มาแล้วเนาะ ให้เราเทรดเหรียญ ยู เอส ดี ที ของเราเนี่ย แปลงไปเป็นเหรียญอื่นอีกนะครับ ก็เอาเป็น xlm แล้วกันนะครับ พิมพ์ว่า xlm ยู เอส ดี ที นะครับ ปิ้ง คลิกทีหนึ่งนะ อ่า ทีนี้นะครับ เรามี ยู เอส ดี ที อยู่แล้วนะครับ อยู่ สิบหก ดอลลาร์เมื่อกี้เนาะ ที่เราถอน Ethereum เราออกมาเนาะ อ่ะ เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ เนี่ยนะ ก็ทำการซื้อ xlm นะครับ กดตรง Market Price นะครับ แล้วก็ลากข้างล่างนี้นะครับ เป็นทั้งหมดเลยนะ ผม swap อ่า ผมเทรด ยู เอส ดี ที เนี่ย ทั้งหมดเป็น xlm เลยนะ กด buy xlm นะครับ กด confirm ไปนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เหรียญ xlm มานะครับ ทั้งหมด ห้าสิบสี่ เหรียญนะครับ นี่นะ อ่า เราได้ ห้าสิบสี่ เหรียญนี้มาเนาะ แล้วเราก็ทำการโอน xlm อันนี้นะครับ ไปยัง exchange ของเรานะ ที่เราต้องการนะครับ กดถอนเหมือนเดิมนะครับ คลิกไป asset แล้วก็ withdraw นะครับ ตรง coin เนี่ยเลือกเป็น xlm นะครับ อ่า ก็คือเหรียญ Stellar อันนี้นะครับ คลิกปุ๊บนะครับ ก็เนี่ยค่า fee มันค่อนข้างถูกนะครับ ถูกมากนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง xlm นะครับ ก็คือเขาบอกว่าให้ฝากเข้าใน Stellar Network เท่านั้นนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ กลับไปดูที่ Bitkub นะครับ เข้าไปใน Bitkub เนาะ แล้วก็ไปเอาเลขกระเป๋า เนี่ยนะ เงินของฉันนะ กดไปที่ อุ๊ย โทษทีครับ โอเค เงินของฉันอันนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะพิมพ์ว่า xlm นะครับ นี่คือ Stellar นะครับ กดฝากเหรียญเลยนะครับ ขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วนิดนึงนะ อ่าคล้ายๆกันนะ วิธีการมันเหมือนกันทั้งหมดนะครับ กดสร้าง address นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะอ่าผมกดสร้างเรียบร้อย นี่นะคำเตือนท่านจะต้องระบุ memo เพื่อเชื่อมโยงธุรกรรม xlm เสมอ ธุรกรรมอาจสูญหายหากท่านไม่ระบุ memo อ่าอันนี้นะ ฉันได้รับรู้และอ่านคำเตือนแล้วอ่ากดตกลงไปนะครับ ทีนี้มันก็จะ create ตัว xlm address มาให้นะครับ แล้วก็จะมีตัว memo อันนี้นะอ่าก็คือเราจะถอนเนี่ย เราต้องใส่ทั้ง address แล้วก็ใส่ memo มันนะครับ ประมาณนี้นะ ก็กดคัดลอกไปนะครับ เนี่ยนะ ได้ xlm เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ เราก็โยกกลับไปที่ CoinEx นะครับ ก็วางตัวเลข address ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ย้อนกลับไป Bitkub เนาะ กดคัดลอกตัว deposit memo อันนี้นะครับ เอามาวางใน tag นะครับ Please confirm if the tag is required นะ อ่า มันก็ขึ้นตัวส้มๆให้นะครับว่า เออ ให้ให้ใส่ด้วยนะ ประมาณนี้นะ อ่ะ กดวางไปนะ โอเค เนี่ยนะ แล้วมันก็จะถามว่าเราจะถอน xlm ทั้งหมดเท่าไหร่ กด all ไปเลยก็ได้นะครับ เนี่ยนะ ค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง xlm โอเค กด submit ไปนะครับ อันนี้ก็จะโอนไป Bitkub นะครับ ในฝั่งทาง Binance นะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกอินเข้า Binance นะครับ ก็ถ้าในฝั่ง Binance นะครับ ก็ทำคล้ายๆกันเนาะ ก็เราก็ทำการล็อกอินเข้าไปใน Binance เนาะ แล้วก็กดไปที่ Wallet ตรงนี้นะครับ กดตรง Fiat and Spot นะครับ คลิกเสร็จนะครับ ก็ให้มากดตรง Deposit เนาะ อ่า เราจะฝากเหรียญเข้ามาในนี้เนาะ แล้วก็กดเลือกเป็นเหรียญเป็น xlm นะครับ Stellar Lumen นะครับ อ่า คลิกไปเลยนะครับ เลือก Network นะครับ Network ก็เลือกเป็น xlm นะครับเพื่อนๆ อ่า ทีนี้กด get address นะครับ ของผมยังเปิดซิงอยู่เนาะ Both address and memo are required อันนี้ก็เหมือนกันกับฝั่งทางของ Bitkub นะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกัน ก็ต้องใส่ memo ด้วยนะ อ่า ทีนี้กด copy นะ เหมือนกันเลยนะ อ่า กด copy ไปที่อันนี้เนาะ กด copy แล้วกดวางนะครับ อ่า เนี่ยนะ แล้วก็วาง memo ของเขาด้วยนะครับ ใส่ลงไปในช่องแท็กนะครับ กดปริมาณ all นะครับ แล้วกด submit นะครับ ทีนี้มันจะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมานะ ถ้าของของ CoinEx นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ผูกบัญชีกับมือถือไว้นะครับ ไม่งั้นถอนไม่ออกนะครับ ถ้าเกิดผูกแล้วมันก็จะถอนได้นะ อ่ะทีนี้มันจะส่ง เอส เอ็ม เอส มานะ เฮ้ย ยังไม่ส่งนะ กด send message ก่อน อ่า ตรงนี้นะ อย่าลืมกดนะ นั่งรอตั้งนาน ต้องกดด้วยนะ ต้องกดด้วย อ่า ทีนี้ message ก็จะมาแล้วเนาะ เราก็ทำการใส่รหัสที่เขาส่งมาให้ทางมือถือนะครับ โอเค ใส่เสร็จนะครับ มันบอกว่า withdraw เนี่ย request ไปเนี่ย ก็ให้เข้าไปเช็คในอีเมลนะครับ ก็เข้าไปในเมลของเรานะครับ ทีนี้มันก็จะมีบอกอยู่นะว่าเราถอน xlm เท่าไหร่นะ ไปที่ไหนอะไรยังไงเนาะ ก็กด confirm now นะครับ อ่า เรียบร้อย ทีนี้กด pass นะครับ กด pass ตึ้ง อ่า withdraw successfully นะครับ ก็คลิกตรงนี้นะ เพื่อไปดู record นะครับว่าถอนหรือยังนะ อ่า เนี่ยนะ มันก็จะขึ้นว่า audit อยู่นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ โอเค อันนี้นะ audit ผ่านเรียบร้อยนะ ของทางเว็บเนี่ยเขาเช็คอะไรเรียบร้อยเนาะ audit ผ่านนะ เรียบร้อยก็รอ ที เอ็กซ์ ขึ้นนะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งนะ โอเคครับ ก็รออยู่พักหนึ่งเนาะ ประมาณสัก ห้า นาทีได้นะครับ ตัว ที เอ็กซ์ ไอ ดี ก็ขึ้นแล้วนะครับ อันนี้นะ กด refresh หน้าเดิมนะครับ ของ CoinEx นะครับ ใช้เวลาพักหนึ่งเลยนะ <laughs> นานกว่าที่คิดนะ อ่ะ กด ที เอ็กซ์ ไอ ดี ตรงนี้ ตรงนี้นะ แล้วก็มันก็จะโชว์นะครับว่า โอ้ โอนไป Binance นะครับ อ่า หนึ่งนาที <laughs> หนึ่งนาทีอะไรวะเนี่ย อ่ะ เราก็มาเช็คในฝั่ง Binance นะครับ ก็เนี่ยนะ โนติกระดิ่งมันก็ขึ้นมาแล้วเนาะว่ามีเงินเข้ามานะครับ deposit successfully นะครับ ก็มาเช็คดูอีกทีนะ ใน wallet ของเรานะครับ เข้าจริงหรือเปล่า มาคลิกตรง Fiat and Spot นะครับ เนี่ยนะ ก็พิมพ์หา xlm นะครับ ก็จะมี Stellar Lumen เข้ามาแล้วเนาะ ทีนี้เราจะมาเทรดหรือมา swap มาแลกมาอะไรเงี้ยก็ได้หมดเลยนะครับ กดที่เทรดตรงนี้ได้เลยเนาะ ว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะ ถ้าเกิดเราอยากจะขายเป็น ยู เอส ดี ที ก็มาขายตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะ เราก็ทำการขายเนาะ แล้วก็อาจจะแลกเป็น พี ทู พี ออกมาก็ได้นะครับ น่าจะเรียบร้อยนะ อ่ะ กด กดไงเนี่ย กดคล้ายๆกันแหละเนาะ เนี่ยนะ กดตรง spot นะครับ ผมเองก็ขอขายเป็นแบบ Market นะครับ แล้วก็กดเลือกปริมาณ xlm ที่จะขายเนาะ ก็ขายหมด max เลยนะครับ ห้าสิบสี่ เหรียญ xlm กด sell ปุ๊บ อ่า ก็จะได้เหรียญ ยู เอส ดี ที มาเนาะ อืม เมื่อกี้ไม่รู้เท่าไหร่เนาะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็ทำการถอน ถ้าอย่าง Binance ก็ถอนเป็น พี ทู พี ออกมาได้เลยนะครับ กดไปที่เนี่ยนะ wallet แล้วก็ พี ทู พี นะครับ อ่า แล้วก็เลือกร้านเนาะ เลือก เลือกเหรียญนะ ไม่ใช่เลือกร้าน เนี่ย buy หรือ sell นะ แล้วก็กดตามวิธีการนะครับ ก็ไปดูกันในคลิปของตัว Binance นะครับ ฉบับสายขุดนะครับ ผมทำคลิปไว้เรียบร้อยนะครับ โอเค ส่วนทางฝั่ง Bitkub นะครับก็ พอเหรียญมานะครับก็ทำการขายเนาะเข้าไปตลาดซื้อขายข้างบนนี้นะครับแล้วก็เลือกตัวเหรียญนะครับ เป็น คลิกตรงนี้ไหมคลิกตรงนี้นะอยู่คนละด้านกันครับ xlm นะครับ stella อันนี้เนาะ แล้วก็ทำการขายเนาะ มันก็จะมีเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็น Market Order ตรงนี้นะแล้วก็ขายเหรียญทั้งหมดเลยที่เรามีนะกดขายเลย มันก็จะกลายเป็นบาทนะครับ ทีนี้เราก็เอาบาทนั้นจะถอนหรือจะอะไรเงี้ยก็ ค่อยเข้ามาถอนทำการถอนเนี่ยก็กดถอนตรงนี้นะครับตามวิธีของ Bitkub นะครับโอเค ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับท้ายคลิปผมขอสรุปอย่างนี้นะครับว่าวิธีการอันนี้ก็เป็นวิธีการตัวเลือกอีกอันหนึ่งนะครับกรณีที่เพื่อนๆไม่สามารถจะถอนผ่านทาง Binance โดยตรงได้นะก็ใช้วิธีการไปผ่านตัวเว็บ CoinEX อีกทีหนึ่งนะครับก็คือ CoinEX เนี่ยเป็น Exchange อันหนึ่งเนาะก็เราก็ เอาเหรียญของเราเนี่ยไปเข้าผ่าน CoinEX แล้วก็แปลงออกมาเป็นเหรียญตามที่ Exchange ที่เราสามารถถอนเงินได้เนี่ยเขารองรับประมาณนี้เนาะก็เป็นการเหมือนเล่นแร่แปรธาตุประมาณหนึ่งนะครับซึ่งเพื่อนๆถ้าคนไหนงงๆนะครับก็ลองลองกดดูนะครับผมคิดว่าอธิบายน่าจะครบทุกโมเดลแล้วแต่ก็เข้าใจได้อยู่นะครับว่าวิธีการมันขั้นตอนค่อนข้างเยอะนะครับมันก็จะเกิดความมึนงงได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำอยู่บ่อยๆเนี่ยวิธีการพวกนี้มันก็เป็นแค่เหมือนเรา กดกดถอนเงินหรือว่ากดโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารนี่แหละนะทำเรื่อยๆมันก็ใช้เวลาไม่ได้นานมากหรอกนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยเราอาจจะได้เหมือนได้แนวคิดแนวทางว่าเอ้ยเราไปผ่านทางนู้นทางนี้ดีนะครับครั้งหน้าๆเนี่ยพอเกิดปัญหาเงี้ยเราก็จะมีเหมือนทางหนีทีไล่ค่อนข้างเยอะประมาณนี้แหละเนาะส่วนถ้าใครไม่อยากปวดหัวอะไรมากเนาะก็ถ้าอยากขุด Ethereum แบบปกติเนี่ยก็ไปเข้าไปในเอ่อ Ethereum Mainnet ก็ได้นะครับก็คือจ่ายเข้ามาใน Exchange โดยตรงเลยก็ได้นะครับอันวิธีนั้นมันก็ง่ายๆแต่ว่าอาจจะเสียค่าธรรมเนียมเยอะในบางครั้งแล้วกันเนาะอืมเพราะว่าอันนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยมันก็จะมีค่าธรรมเนียมหลายต่อเนาะเพราะว่าเราต้องทำการ swap ทำการเหมือน swap แล้วก็โอน โอน Matic ไปอ่าอันนี้ก็โดนค่าธรรมเนียม Matic แล้วอาจจะบาทสองบาทสามบาทอันนี้ว่ากันไปเนาะแล้วก็ต้องไปเทรดเปลี่ยนเหรียญเทรดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายรอบนะครับซึ่งบางทีโดนไปโดนมาเนี่ยอืมมันก็หลายเปอร์เซ็นต์นะเออรวมๆแล้วเนี่ยอาจจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเกิดมูลค่ามัน มันเยอะเนี่ยบางทีก็อืม มันก็ อืมไปขุดแบบปกติก็ได้หรือจะไปเข้าใน Binance Pool อะไรเงี้ยก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะครับก็เลือกเลือกกันได้เลยเนาะตอนนี้เนี่ยมันก็ทางเลือกมันค่อนข้างเยอะนะครับก็ผมก็แนะนำว่าเอาที่เพื่อนๆสะดวกนะครับประมาณนี้ดีกว่านะ เน้นเน้นสะดวกไว้ก่อนนะของผมเองเนี่ยผมเองไม่ได้ใช้ผ่าน Matic สักเท่าไหร่นะก็มีบ้างนะเอามาทำโค้งทำคลิปนี่แหละนะครับแต่ว่าในส่วนที่เป็นเมนหลักจริงๆผมก็ขุดเข้า Ethereum Mainnet นี่แหละนะครับปกติเลยนะก็ให้มันจ่าย ทุก ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรประมาณนี้แหละนะเออก็ตัดจ่ายออกมาเรื่อยๆได้เลยประมาณนี้เนาะ โอเคคลิปนี้คงได้ไอเดียกันเนาะก็ จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับท้ายคลิปผมขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิม iPitch Studio ใน Shopee นะครับขายแท่น Ring Passboot นะครับแล้วก็อุปกรณ์พวกขุดเล็กๆน้อยๆนะครับก็ไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ iPitch Studio ใน Shopee นะครับโอเคถ้าเกิดใครอยากจะให้ประกอบเครื่องให้ประกอบแท่นให้ก็อย่าลืมทัก ไลน์มาได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกันโอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม